หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไปทำอะไรบ้าง เมื่อเช้าเห็นแวบๆมีข่าวไปทำอะไรโครงการอะไร Smart Lady แปลว่าอะไร ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจทั้งหมดนะครับ เหมือนกับว่าจะประกวดใช่ไหม นะหา Smart Lady แปลว่าอะไร Smart Lady นี่ผมถามมาพี่มงคลแล้ว แปลว่าผู้หญิงฉลาด แต่ที่ผมก็ถามว่าอ้าว แล้วถ้าทำโครงการนี้เนี่ยทำไมต้องทำ ทำไมต้องหาผู้หญิงฉลาดทำไมต้องประกวดแข่งขันผู้หญิงฉลาด เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าแข่งขันหาอีโง่ไม่มีใครไปแข่งได้
กระแสวาทกรรมอีโง่ในโลกโซเชียลมีเดียที่หลุดมาจากปากนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีที่กล่าวปราศัยบนเวทีผ่าความจริงยังคงแรงต่อเนื่อง และเมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการใช้ถ้อยคำของอดีตผู้นำประเทศอย่างนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าการแพ้เลือกตั้งทำให้เขาต้องเป็นคนแบบนี้เลยหรือ หนักกว่านั้นเมื่อสื่อถามถึงการปราศัยด้วยถ้อยคำดังกล่าวนายอภิสิทธิ์ตอบว่าพูดไปตามความหมายใน Google ไม่น่าเชื่อว่านักพูดระดับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะจะไม่กลั่นกรองคำให้เหมาะสมกับบริบทก่อนพูดในที่สาธารณะ ล่าสุดบนเวทีผ่าความจริงเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานายอภิสิทธิ์ก็ยืนยันอีกครั้งว่าอีโง่ไม่ได้หมายถึงใคร
เพราะหลาย คือถ้าคำว่าอีโง่ เป็นถ้อยคำซึ่งไม่เหมาะสมที่จะให้พูดว่าผมอย่างนี้ผมน้อมรับและผมก็รู้แล้วต่อไปเนี้ย พจนานุกรมเล่มจะเล็กลงเล็กลงเล็กลง เพราะหลายคำจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นอีโง่ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือไม่ว่าจะเป็นกะหรี่
หมดกันภาพลักษณ์ที่สวยงามผู้ชายที่พูดจาด้วยจังหวะที่นุ่มลึกวาทกรรมที่เหนือชั้นและที่สำคัญนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเคยได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นโดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีและนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและเข็มชูเกียรติเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติให้กับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะในฐานะผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก้ตัวไปสี่สองสามรอบขณะที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรพูดถึงกรณีดังกล่าวว่าอย่าตัดสินความฉลาดแค่มันสมองแต่ช่วยตัดสินความฉลาดที่จิตใจด้วย
ก็อยากเห็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ แล้วฉันเองก็มองว่าผู้หญิงไทยเนี่ยเราก็มีเรียกว่ามีจุดดีอยู่ทุกคน แล้วคนเราก็มีจุดดีอยู่ทุกคนนะคะ ก็อยากให้มองจุดดีจุดนั้น เป็นจุดที่เราจะต่อยอดในการเสริมสร้างศักยภาพกันเถอะค่ะนะคะ เพราะว่าการที่เรามองว่าใครฉลาดหรือใครไม่ฉลาดอย่างไรก็ตามนั้น อันนั้นเป็นเพียงการวัดจากมุมภายนอก จากการที่บอกว่าต้องเรียนเก่ง จากการที่พูดจาดี แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากได้ก็คือความคิดค่ะ ที่เป็นผู้หญิงที่มีความคิดที่ดี แล้วก็มีความพยายามมุ่งมานะ ซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียน ได้รับการรู้การศึกษาก็ได้แต่
ดังภาษิตที่ว่าความสงบสยบความเคลื่อนไหว ทักขมลหนุนอนันต์ Voice TV รายงาน